ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้น้องมน จะเก็บผักนะคะ ไปทำเมนูมื้อค่ำนะคะ FC ผักน้องมนปลูกเองนะคะ สวยสวยค่ะ FC งามมากเลยนะคะอุ้ยมะเขือเทศแดงแล้วค่ะ FC ดูสิคะดูสิคะดูมะเขือเทศของน้องมนนะคะ แดงแล้วนะคะนั่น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  ลูกใหญ่ซะด้วยนะคะ FC ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ เบ้อเริ่มเทิมเลยนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมนจะเก็บผักไปทำเมนูแกงอ่อมไก่นะคะ FC เมนูแกงอ่อมไก่นะคะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ดอกหอมนี่นะที่น้องมนปลูกเองนี่แหละค่ะ แกงอ่อมไก่บ้านนะคะ ใส่มะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะก็เก็บจากสวนสดๆค่ะ เก็บจากต้นนะคะ ต้นหอมก็ ตัดเอาที่ปลูกไว้นี่แหละค่ะ ข้างครัวนี่แหละนะคะ ดอกหอมนะคะ นี่นะคะดอกหอมนะคะ สดๆหวานๆเลย มาเก็บใบแมงลักต่อนะคะ ใบแมงลักนี่ก็งามมากเลยค่ะ พุ่มใหญ่มากๆนะคะ เก็บแมงลักเสร็จก็ไปเก็บตะไคร้ต่อเลยนะคะ ค่ะ พอไปเก็บผักมาแล้วก็มาล้างนะคะ ล้างแล้วก็หั่นเตรียมไว้เลยนะคะ ผักก็จะมีต้นหอม มะเขือเปราะ แล้วก็ใบชะพู แล้วก็ใบแมงลัก ตะไคร้นะคะ ที่เก็บมานะคะ ก็มาล้าง ล้างแล้วก็หั่นเตรียมใส่ถาดไว้รอเลยนะคะ ไก่ก็สับแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่วิธีการทำแกงอ่อมนะคะ หั่นผักเสร็จแล้วก็มาหั่นตะไคร้เลยนะคะ ตะไคร้นี่เอาไว้ตำเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้นะคะ หั่นฝอย แล้วก็หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ พริกสดแล้วก็ข้าวเบือนะคะ คือข้าวเหนียวไปแช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็มาตำใส่ มาโขลกใส่รวมกันนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็จะตำตะไคร้ก่อนนะคะตำตะไคร้ให้แตก พอหยาบๆนะคะตำตะไคร้พอหยาบๆก็จะตามด้วย หอมแดงแล้วก็พริกสดแล้วก็ข้าวเบือนะคะก็จะโขลกรวมกัน ละเอียดแค่พอหยาบๆก็พอนะคะ ก็ทำเป็นเครื่องแกงอ่อมนะคะ ค่ะพอตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะก็ พักไว้ก่อน ก็มาหั่นตะไคร้นะคะ หั่นตะไคร้ใส่หม้อนะคะที่เตรียมไก่สดไว้แล้วนะคะ ไก่สดก็สับเป็นชิ้นเป็นชิ้น ก็หั่นตะไคร้ใส่แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็จะปรุงเครื่องนะคะปรุงเครื่อง แล้วก็จะนำไก่ไปรวนให้สุกนะคะ รวนใส่เครื่องนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะคะ มีเกลือแล้วก็มี ผงปรุงรสนะคะ มีผงปรุงรสก็จะมีน้ำปลาซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ค่ะใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็นำมารวนเลยนะคะ รวนไก่ให้สุกเลยนะคะพร้อมกับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะสับตะไคร้ใบมะกรูดฉีกใส่นะคะให้หอมๆนะคะ ก็รวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าไก่จะสุกนะคะ พอไก่สุกแล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ2ถ้วยครึ่งนะคะ2ถ้วยครึ่งแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเริ่มจะเดือดแล้วก็เอาผักที่เตรียมไว้นะคะ เอามาลงในหม้อนะคะ ในตอนที่น้ำเดือดๆนะคะ ก็จะใส่มะเขือเปราะก่อนเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่ามะเขือเปราะนี่ก็ มันจะสุกยากกว่าอย่างอื่นนะคะ เพราะอย่างอื่นมันเป็นต้นหอมมันจะสุกง่ายกว่า ก็เลยต้องใส่มะเขือเปราะก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็ทยอยใส่ลงไปเรื่อยๆค่ะ พอใส่ ผักครบหมดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ คนนะคะ คนให้ผักมันสุกให้ทั่วถึงกันเลยนะคะ ต่อมาก็จะใส่เป็นต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีลาว ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ทั่วถึงนะคะ ผักก็จะสุกพร้อมกันนะคะ พอผักเริ่มสุกทั่วถึงกันแล้วนะคะ ก็นำข้าวเบือหรือว่าเครื่องแกงที่ตำไว้นะคะ ลงมาใส่ในหม้อ แกงอ่อมเลยนะคะ เป็นเครื่องแกงนะคะ ว่ามีข้าวเบือตะไคร้ แล้วก็พริกสดกระเทียมหอมแดงนะคะ ตำรวมกันนะคะ ตำหยาบๆ ก็เอาใส่ในขั้นตอนที่ผักสุกทั่วถึงแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ข้าวเบือนี่ก็จะสุกง่ายนะคะ เพราะว่าเป็น ข้าวที่เราแช่แล้วนะคะ แช่ แล้วก็มาตำ ให้ละเอียดพอ หยาบๆหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ละเอียดมาก ก็จะสุกง่ายนะคะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมแล้วนะคะ FC กลิ่นหอมแล้วก็ชิมรสได้เลยนะคะ รสชาติถูกปากถูกใจก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ใส่ใบแมงลักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใบแมงลักนี่ใส่สุดท้ายเพื่อน เพราะว่าใบแมงลักเนี่ยแช่โดนน้ำร้อนมันก็ สุกแล้วนะคะ แถมขั้นตอนสุดท้ายอีกหน่อยนึงนะคะ ก็คือการใส่ ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป1ทัพพีนะคะ เพิ่มความหอมนัวนะคะ น้ำซุปก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีกหน่อยนึง แล้วก็จะมีรสชาติหอมนัวด้วยนะคะ เติมข้าวคั่วลงไปค่ะ ยิ่งเป็นข้าวคั่วใหม่ๆนี่หอมหอมค่ะ FC เวลาใส่แกงอ่อมนี่จะหอมมากเลยถ้าเป็นข้าวคั่วใหม่ๆนะคะ สุกแล้วนะคะ ชิมรสชาติถูกปากถูกใจก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ แกงอ่อมไก่บ้านนะคะ ใส่ผักบ้านๆนะคะ ปลูกเองนะคะ FC หอมอร่อยมากค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวสวยก็อร่อยค่ะ FC กินได้หมดเลยนะคะ ค่ะ แกงอ่อมไก่บ้านพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หอมหอมหอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ มาอิ่มอร่อยกับแกงอ่อมไก่บ้านกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบคุณ FC ทุกที่เมตตาเข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ มาชิมแกงอ่อมไก่บ้านกับน้องมนนะคะ